สวัสดีครับพี่น้อง นี่พ้อกับพ่อตีบครับ มื้อนี้พามาหาเลาะยิงปลา ยิงหนู ยิงกบครับ เห็นหยังเอาเบิดพี่น้อง เอาติดตามกันเบิ่งพี่น้อง กบครับพี่น้อง กบ นี่ตรงไฟ โอ้ นี่ตามสะท้อนแสงกลับมาอยู่ครับ
โอ้ ตัวใหญ่อยู่ดิ
ใหญ่ใหญ่ นี่เห็นแต่ตาพี่น้อง อยู่ซื่อกลางไฟนี่ครับ เบิ่งสิหมานบ่พี่น้อง เอากล้องยิงเลย เอาเลเซอร์ยิงมัน อันนี้ กล้องใส่เลย เรียบร้อย ปีนเผาเลย โอ้ย ใช่ล่ะ
โอ้ย เห็นขาวๆ บ่
นี่ขาวๆ พอย่างไป มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว อิหยังล่ะ คนละตัวบ่ ใช่ล่ะ ขาวๆ บ่ แม่นอยู่ซั่นบ่ โอ้ แม่นอีหลี นี่พี่น้อง ขาวๆ นี่ครับ บ่ได้ติงเลย เอากล้องยิงแน่นอน ชัวร์ เอ้า เอ้า บ่อยู่บ่ เอ้า ได้ยินแต่เสียงจวกๆ โอ้ย บ่ มา ขึ้นมาก่อน ให้มันขึ้นก่อนครับอาจารย์ มันเจ็บ มันน่าสิขึ้นเร็วอยู่ คิดว่า เห็นอยู่บ่ ถืกคางมาติ เอ้า โอ้ย บ่อยู่พี่น้อง บ่อยู่ มันปีนท้องแล้วเด้มึงหั่น เดี๋ยวมันบ่โดนดอก เดี๋ยวมันก็ขึ้น โอ้ เนี่ย ถ้าเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
จะหลายตัวใหญ่อ้อมอิ่มบ่นี่
ถ้าเบิ่งนำกัน ชอบเบิ่งอยู่นี่นะ นี่พี่น้อง บ่ตายครับ บ้วนอยู่นี่ เอาแม่ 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 เอาแม่
เอาสิเอาทันจะบ่
โอ้ มันก็สิเอาบ่ได้คือเก่าเนาะ
สิยิงทันจะบ่ อยู่ทางนอก
ยิงถืกก็สิได้ลงงมเอาเนี่ยนี่ อยู่ในน้ำ
โอ้
โอ้ จมลงไปแล้วพี่น้อง
จม
แล้วถ้าเบิ่งมันขึ้นอีกครับ เขาฟังแล้วบ่ พี่น้อง พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว เห็นเขาก่อน เห็นเขาก่อนวะ เขาฟังแล้ว ฮะ ใส่เลยนะ ถืกบ่เนาะ งมมาโลด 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 สาวเลย ซื้อได้เลย นี่บ่ นี่ซื้อแถวใดบ่ ซื้อได้ ซื้อหั้นบ่ จำได้อยู่บ่ เลิกบ่ โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว โอ้ย
มันตาย
แฮงยามันตายถิ่ม
มันตาย
มาแล้วครับ มาแล้ว ไปเบิ่ง ใหญ่บ่ โอ้ ใหญ่เติบอยู่ แต่ว่ามันจ่อยเนาะ ยาม
จ่อย กบใหญ่
ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง แต่ว่าจ่อยครับ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปพี่น้อง เอาครับพี่น้อง ได้แต้มเดียวครับมื้อนี้ พอได้ป่น ป่นใส่ข่าครับ เนี่ย หากินครับ หากินไป ยามหน้าแล้งเฮา
หลาย
แนวหามันก็บ่ค่อยหลายหรอกครับ ยามจั่งซี้ ก็สิมีหนู มีกบนี่ล่ะ ยามจั่งซี้ แต่ว่าหนูก็หายากแล้วครับ ช่วงนี้ หนูหายาก บ่ค่อยมีละ นี่ล่ะ ได้แต่นี่ล่ะ ตัวหนึ่ง ใหญ่เติบอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันหันจ่อยครับ ตัวยาวๆ แหม กบหวานกบนาเฮาจั่งซี้ล่ะ
หน้าฮ้อน
เอา คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เท่านี้แหละครับ กำลังสิกินคนแล้ว โอ้ย พี่น้อง